สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนีน่านะคะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล Phyathai 2ค่ะ วันนี้มาทำ Ulthera ค่ะ พอเราอายุมากขึ้นเนาะแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องผิว เรารู้สึกเราเริ่มมีริ้วรอย แล้วก็หน้าหย่อนคล้อย แล้วก็รูขุมขนใหญ่กว้าง แล้วก็เริ่มมีเหนียง แล้วเห็นเพื่อนมาทำที่นี่เห็นผลชัดก็เลยอยากมาทำดูค่ะ เมื่อก่อนมาทำ HIFU หน้าก็กระชับเหมือนกัน แต่ว่าเราอยากจะให้มันอยู่ได้นานๆ HIFU มันอยู่ได้แค่ 4-6 เดือน แล้วก็เพื่อนมาทำที่นี่ทำ Ulthera ตอนนี้ปีกว่าแล้ว แล้วก็หน้าก็ยังวีอยู่เลย เราก็เลยอยากมาลองดูค่ะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หลังทำหน้าก็จะรู้สึกมันบวมแดงนิดนึง แต่หมอบอกว่าไม่ต้องกังวลสักประมาณ 20 นาทีมันก็จะลดลงค่ะ แล้วก็หลังทำแล้วก็รู้สึกเห็นผลชัด เพราะว่าตอนนี้หน้ามันวีขึ้นค่ะ แล้วหมอบอกว่าสักประมาณ 1 เดือนมันก็จะเห็นผลชัดขึ้น วันนี้มาแล้วก็รู้สึกมีความประทับใจมากค่ะ แล้วก็ที่นี่บริการดีมาก แล้วก็หมอก็ใจดีมีความเชี่ยวชาญมากค่ะ ถ้าใครสนใจ Ulthera สามารถจะมาติดต่อที่ศูนย์ความงามของโรงพยาบาล Phyathai 2นะคะ